เปิดประสบการณ์ใหม่กับ kawuHAY8302 เครื่องคั้นน้ำผลไม้ไฟฟ้าพกพาไร้สายดื่มน้ำผลไม้สดได้ทุกเวลาทุกสถานที่ คั้นน้ำผลไม้สดใหม่ได้ทุกที่ทุกเวลากับ kawuHAY8302 เครื่องคั้นน้ำผลไม้พกพาขนาด 1 ลิตร แบตอึดคั้นได้ 12 แก้ว ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ล้างทำความสะอาดง่ายเพียงล้างน้ำ พกพาสะดวกพร้อมสายสะพายหลัง ความจุขนาดใหญ่ 1 ลิตรคั้นได้ถึง 12 แก้ว เหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง 6 ใบมีดบดน้ำแข็งละเอียดคั้นน้ำผลไม้ได้อย่างสดใหม่บดน้ำแข็งละเอียดด้วยใบมีด 6 แฉก กระทัดรัดพกพาสะดวกดื่มน้ำผลไม้ได้ทุกที่ วัสดุคุณภาพปลอดภัยต่อสุขภาพเติมพลังชีวิตด้วยน้ำผลไม้คั้นสด ซื้อวันนี้แถมฟรีหลอดดูดพกพา ราคาพิเศษวันนี้เพียง 498 บาทเท่านั้น จำนวนจำกัดรีบสั่งซื้อก่อนสินค้าหมด รับประกันคุณภาพ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ